โอ้ยน่าสงสารมาก กิน กินไหม กินแล้ว กินนะ
ไม่หายลูก
เร็วๆกินเร็ว มันต้องใส่อะไรไหม แบบป่าดมที่มันน่ากินไหม รสชาติเป็นไง
ขนมน่าจะเป็นขนมกินนะลูก
เร็วๆเน็ตขาดนะนั่นน่ะมันไม่ใช่ของถูกนะเม็ดตั้ง ต้องใส่ลูกชิ้นไหม เอาไงอุ้ยน่าสงสาร
อันนี้มีลูกชิ้นนะนี่ครับ
ดูแววตา ดูน้องมองตามพ่อว่าพ่อจะไปไหน อยู่นั่นเลย อยู่นั่นเลย ยังไม่ไปไหนหรอกอยู่นั่นก่อน อุ้ย ว้า อะไรอ่ะรอแม่เลยเหรอลูก โอ้ยหมาเอ้ย ฟ้าใสลูก โอเคลูก ดูฟ้าใสอุ้ยป่าไปได้อ่ะ เอากับมันดิ จะรู้ไหมเนี่ยว่าเราลำบากเนี่ยเรารักษาเขาเกือบหาย 100% แล้วอะ แล้วเขามาเครียด ที่โดนขังอะ เราดูดิอาการก็กำเริบเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมแล้วเนี่ยใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเนี่ยบอกเลยเราก็ไม่ได้ผิดนะ ถ้าคุณไม่ขังลูกเราอ่ะมันก็วิ่งกลับมาถ้ามันหลุดออกไป และอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจ จะปล่อยเขาเพราะว่าถ้าเขาหนีไปเราก็รู้แล้วว่าเขาหนีไปไหนเราก็ไปตามแต่มันตามกลับไม่เจอไปตามทุกวันก็ไม่เจอที่ไหนได้มันคุณขังมันไว้อะแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วใครรับผิดชอบเนี่ยชีวิตเขาเนี่ยเป็นแบบเนี้ยใครจะรับผิดชอบ ดูสิ เป็นเลือดอ่ะ ใสไม่เอานะฟ้าใสมานี่ อันนี้คือฟ้าใสค่ะ น้องหมา โดนเจ้าของทิ้งจริงๆเขาทิ้งทั้งครอบครัวนะมีลูก3ตัว แล้วก็มีน้องเขาตัวหนึ่ง ทิ้งที่ตรง รีสอร์ท ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้รีสอร์ทตรงแถวบาขาค่ะเนี่ยค่ะเขาอยู่กับแม่ขิงครบปีแล้วค่ะ ปีนิดๆเนี่ยค่ะตอนมาผอมก็ลองกองแผลเน่าทั้งตัวแต่ตอนนี้อ้วนมากค่ะ วันนี้วันที่15เดือน6ปี68ค่ะวันเกิดแม่ขิงเอ๊ะจะเห่าทำไมก่อนอันนี้แต้มบุญค่ะแต้มบุญ แต้มบุญป๊าป๊าสตาร์ทรถลูก